ลุย Boss กัน ตึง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  ฉันเห็นอะไรข้างหน้าม่วงๆ คืออะไร ตะเกียง โอ้ว้าว อุ้ย ตัวนี้ดีไซน์สวยนะ
All right,
แม่งอัปลักษณ์น่ากลัวดิ
let's get ready. The rock should be nearby.
น่าเกลียดน่ากลัวสัสๆ Lampmaster
Ready.
เฮ้ยเรา speed เร็วกว่า เราควรจะ อาร์แม่งเลย เคาน์เตอร์ได้ มาขาย 9,000 แรงจัด
Careful now. My own. Careful now.
ไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ครับ <laughs> เศร้าอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้มันติด stun ได้นี่นา Shatter ใช้5 overcharge ก็เบรก overcharge ก่อนแล้วกัน เบรกครับ อ้าวเบรกอย่างนี้ ผมขอซ้ำหน่อยครับ
Finesse and precision.
จบไหม ไม่จบ เบรกอย่างนี้ต้องปิดจ็อบ
Your fate is sealed.
จบปะ easy ว่ะ
Easier than expected.
นี่แหละคือการเตรียมตัว
Don't jinx us. No need to invite misfortune.
เตรียมตัวมาดี
I don't see any stones.
อุ๊ย ยังไม่จบ
What's happening?
ยังไม่จบ เอียถือดาบนะกวดจาน ซามูไร เฟส2ชิบหายละตันกูแน่
It's not
สตันอยู่ โอ้ my god ต้องยิงปะ ตะเกียง ชุบ
Lady Luck smiles today.
มาร์กแล้วแต่ไม่มี skill ทำไมใช้ skill ไม่ได้ What the fuck โดนใบ เติมเลือดให้เพื่อนแล้วกัน อุ้ยชักดาบมาแล้ว เชี่ย ตะ <laughs> ลงไปนอนอีกรอบ เศร้าชิบหาย โอ้ชาเต็ม เออโดนใบเหรอ ทำไมใช้ skill อ๋อขาดหนึ่ง เชื่อ ชุบ เติมเลือดก่อน ติด burn ได้ไหม
Flames. On me.
ยูสายถึกมาก โอ้ย exhausted เหนื่อยว่ะช้า เอาไงดี ควรจะมาก่อน ปากไหนล่ะ เชียเจ็บสัตว์
Okay.
ลดเกาะแม่ง โอ้ชาร์จกูเต็มแล้ว จัดให้หนึ่งดอก High Lightning all damage one hit can break High Lightning damage based on amount of charge นี่แหละ
For those who come after.
Good start 7,000 แม่ไม่สะเทือน อ้าว รอบสุดท้ายเคาน์เตอร์ไม่ได้
I'm not giving up. Let's dance.
นี่ สวนได้ สี่ ใครเขายิงกัน ชุบ ชุบ ชุบคือ X
Now or never.
ดูดเลือดได้ไหม ไม่ยังไม่พอ จะเบรกแล้วนี่ โอ้เสียดาย เติมเลือดก่อนแล้วกันนะ เติมให้เพื่อน ติดเบอร์เราต้องเปลี่ยน status เป็น Useless โอเค โอ้โดนทุกดอก แม่งดีนะถึก เชี่ยตึงว่ะ นี่เรา ทำเบรกได้นี่
Have to take risks.
เรียบร้อยแน่นอนครับงานนี้ ดูดเลือด ตาย เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่ ดีล50 more damage if health below 10 เลือดต่ำกว่า 10% โคตรถึง เย้ ชนะแล้ว มันตายแล้วใช่ไหม
Really dead?
มันตายจริงใช่ไหม
Is this it?
แฮสโตน เอาหินแล้ว จะได้ว่ายน้ำได้ SP ฟอรี่ งู เซลไลท์แอคเซเนล ว่ายน้ำ ช้าๆ ปิ้ว
We can finally cross the sea. You don't happen to have some wine stashed away, do you?
Hey. You can do this.
I hate water.
I hate water. แต่นายเธอใส่ชุดกะลาสีนะ ไม่ต้องกลัวชุดกะลาสีมันเพิ่มความกล้าการลงทะเล
She doesn't seem that far now, does she?
Yeah. Wanna throw one more rock?
Show me one rock. คิดถึงความทรงจำ
The others are waiting to
เก่า
You might want to.
Okay.
ๆวัน มองหน้า ก็คิดถึงความทรงจำกับเลิก ท้อง เราไม่เคยเฝ้ารอ
Ooh, what about that one?
วิ ใครอ่ะ ไม่เหมือนกุศลชิบหาย
Does it really matter?
นี่เดินมาถึงแล้ว
Well, you know,
ระวังตัวด้วย
like I always say, it's not about the rock. It's more about
เฮ้ย เชี่ย
Stop.
The fuck?
Run.
เอ้ย รันถูกขัง ลุงช็อตฟิลอ่ะ
Run. Please run.